สวัสดีครับนักศึกษาครับ จะขออนุญาตสรุปประเด็นที่เป็นหัวเรื่องย่อยๆสำหรับ การเรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คือเรื่องของการจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะซึ่งอาจจะขออนุญาตแบ่งเป็น คลิปสั้นๆที่สั้นมากหน่อยนะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าแต่ละประเด็นมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นสถิตินั้นนะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ part แรกเราบอกว่า เราต้องเข้าใจธรรมชาติของข้อมูลที่เราเก็บมาก่อนนะว่าข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยมันมีพลังแค่ไหน มันเป็นตัวแทนของสิ่งที่เราอยากจะรู้ได้จริงหรือเปล่า มันวัดสิ่งที่เราจะวัดได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ มันก็กลับไปในเรื่องของการพัฒนากรอบแนวคิด การสร้างตัวแปร การย้อนกลับไปยัง research questions และย้อนกลับไปยัง research objectives นะครับ เป็นแบบนี้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดมันมีความต่อเนื่องกัน objective ต้องการที่จะศึกษาประเด็นนี้ question ก็จะถามว่าประเด็นนี้เป็นแบบไหนใช่ไหมฮะตัวแปรก็ไปเจาะประเด็น แล้วก็เอาสิ่งที่เป็นประเด็นเนี่ยมาสร้างให้เป็นคำถามนะครับ ถ้าเกิดสามารถออกแบบได้เข้าใจประเด็นอย่างต่อเนื่องกันเนี่ยก็จะทำให้คุณสามารถ สร้าง แนวทางในการเก็บข้อมูลที่ดีได้นะครับ ซึ่งมันก็พาเรามาสู่หัวข้อที่พูดถึง การจัดการในแง่ของข้อมูลนะครับ ข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลในเชิงปริมาณในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เราบอกว่าอันดับแรกสุดเราจะดูกันนะว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีการ ดาวน์โหลดตัวข้อมูลจาก SPSS Handbook กันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในคลาสเราบอกว่าตัวแปรต้นของเราคือประเภทของอุตสาหกรรมปัจจัยองค์กรใช่ไหมเราอยากรู้ว่าองค์กรในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเอานวัตกรรมมาใช้นะครับเขามาใช้เพราะอะไรใช่ไหมครับซึ่งคำว่าเพราะอะไรเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องไปดูจาก งานวิจัยในอดีตที่เกี่ยวข้องหรือทฤษฎีต่างๆ เช่นผมขออนุญาตยกตัวอย่างทฤษฎีของ Parasuraman ที่พูดว่า Technology Readiness Index นั้นจะมาก็ต่อเมื่อ องค์กรเนี่ย มีมุมมองที่ดีต่อการนำนวัตกรรม องค์กรเนี่ยมีความเป็นนวัตกรรมอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ทำแล้วจะไม่ปลอดภัย ไม่สบายใจที่ต้องแข่งขัน นะครับดังนั้นเนี่ย ก็เป็นประเด็นว่าประโยชน์ต่อองค์กรระดับความก้าวหน้าขององค์กรและความไม่ปลอดภัย ความรู้สึกไม่สะดวกสบายในการทำงานเมื่อต้องแข่งขันกันนะเป็นปัจจัยที่เอามาใช้เป็นตัวแปรตาม แล้วก็ดูกันนะครับปัจจัยต้นว่ามีอะไรได้บ้าง เช่น ขนาดขององค์กร ประเภทอุตสาหกรรมที่เขาอยู่ ประสบการณ์ทำนองนี้นะครับ ซึ่งมันก็ ล้อกันไปกับสเกลที่ได้ผ่านไปแล้วเนาะคือตั้งแต่ nominal ซึ่งเป็นตัวที่แค่บ่งบอกประเภทไปจนถึงตัวที่มันละเอียดมากยิ่งขึ้น เช่น ordinal ซึ่งบอกว่าปริมาณความแตกต่างมีนะครับ interval หรืออันตรภาคที่บอกว่าหน่วยที่ต่างกันนั้น สามารถบอกที่ชัดเจนได้ และสุดท้ายคือ ratio นะครับ ซึ่งเป็นอัตราส่วนออกมานะครับ ออกแบบให้ดีว่า scale นั้นจะเป็นแบบใดดี เพราะว่าวัตถุประสงค์ต้องการ quantify แบบไหน เราต้องการเพียงแค่ categorization หรือต้องการ identification นะครับ หรือ measurement นะครับ ซึ่งก็จะเป็นความสัมพันธ์กันระหว่างตัววัตถุประสงค์คำถามตัวแปรสมมติฐาน และประเภทของ scale นะครับ แน่นอนว่าสิ่งนี้จะมีผลต่อเรื่องของการเลือกสถิติที่คุณจะใช้ในการวิเคราะห์ด้วยนะครับ เมื่อได้ข้อมูลแล้วจำได้ไหมฮะเราบอกว่า วิธีการจัดการข้อมูลเนี่ย การวิจัยส่วนใหญ่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะหยุดอยู่แค่การวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งมันไม่ใช่แล้ว ถ้าเราต้องมาดูเรื่องของความจำเป็นในการจัดการข้อมูลทุกวันนี้เราบอกว่าถ้าเราอธิบายได้จากภาพที่เห็นอยู่นะฮะถ้าเราแบ่งตาม discipline เป็น3 discipline หลักๆเนี่ยนะฮะข้อมูลมันก็จะวนไปเวียนมาบางจะมีบางอย่างที่ cross cutting อยู่นะครับ อย่างเช่น text นะฮะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ report articles journal articles เนี่ยนะครับ ในรูปแบบของ photograph audio visual ก็สามารถอยู่ทุกอย่างได้ แต่อะไรบางอย่างเช่น specimens ก็จะไปอยู่ในเฉพาะกลุ่มของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี หรือ survey response ซึ่งเอาจริงแล้วมันอยู่ได้หมดนะแต่มันก็จะไปตกหนักอยู่ที่กลุ่มของ social science ในขณะที่ตัว artifacts นะครับตัวความเป็นพวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็จะไปอยู่ในเรื่องของ humanities and arts มากกว่านะครับ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเนอะอย่างเงี้ยบอกว่าเราจะต้องมีการจัดการในช่วงการจัดการช่วงที่1เนี่ยก็คือรู้นะว่าข้อมูลเราเก็บมาเนี่ย มีลักษณะแบบใด ข้อ 2 เราต้องมีการทำ codebook ใช่ไหมครับ codebook เนี่ยเป็นเสมือน road map ที่ทำให้คุณสามารถเอาข้อมูลที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ยมาโยงใยให้เกิดเป็นคำตอบของงานวิจัยได้ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณเก็บข้อมูล เป็น3 part หรือ4 part ในตัว สิ่งที่ตั้งเอาไว้เนี่ยต้องตอบได้นะว่า part 1เป็นประเด็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของ demographic หรือเปล่า part 2เป็นเรื่องของตัวแปรหลักแบบกลุ่มไหน part 3เป็นกลุ่มตัวแปรตัวไหนนะครับ เป็นตัวแปรหรือ standard question หรือว่าเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมา และ scale อยู่ในลักษณะใดนะครับ จะทำให้ คุณเข้าใจได้ถ้าเกิดลืมก็กลับไปดูที่ codebook ได้นะครับ ต้องทำนะ เรื่อยมาครับจนถึงการ process data การวิเคราะห์ข้อมูล เราไม่หยุดแค่นั้นครับ ทุกวันนี้ต้องบอกต่อนะว่าถ้าเราจะเก็บข้อมูลแล้วเอาข้อมูลตัวนี้ไป stock up สำหรับงานต่างๆ ในอนาคต เราอาจจะต้องมีการขออนุญาตจากแหล่งข้อมูลผู้ให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ในโลกยุคปัจจุบันอย่างที่เราให้ฟังในคลาสว่าการเอาข้อมูลมาใช้และเปิดเผยข้อมูลเนี่ยมีความจำเป็นในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันมีเรื่องของการ compartmentalization การ construct ข้อมูลอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่ค่อยถูกต้องนะครับ ดังนั้นถ้าเปิดเผยได้ก็จะเป็นการยืนยันคุณภาพของเรานะครับ